จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิว TP-Link RE สามศูนย์ห้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับเทคโนโลยี OneMesh ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ลองทดสอบให้ดูนะครับว่า OneMesh เนี่ยมันเป็นยังไง คราวนี้ผมได้ WiFi หก Router มาอีกตัวหนึ่งนะครับที่รองรับ OneMesh ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองให้ดูนะครับว่าเทคโนโลยีนี้มีดียังไงนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมสำหรับ WiFi หก Router ตัวนี้เป็นของ TP-Link Archer รุ่น AX ห้าห้า นะครับ ซึ่งราคาขายตัวนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ในกล่องก็จะมีคู่มือแบบนี้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายแลนมาให้อันหนึ่ง คราวนี้เราเตอร์รุ่น AX ห้าห้า จะเป็นแบบนี้นะครับผม เสาสัญญาณของเขาจะเป็นแบบ high gain สี่เสานะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะถอดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวนี้เราเตอร์รุ่นหลังๆของ TP-Link เขาจะทำแบบเงาๆแบบนี้นะครับ ผมว่าก็สวยดี เราสามารถที่จะเอามาวางไว้กับโต๊ะก็ได้ หรือว่าเราจะใช้รูตรงนี้ในการติดกับผนังก็ได้นะครับผม แล้วก็รู ยู เอส บี ตรงนี้ก็เอาไว้เสียบกับพวกที่เป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ เอาไว้แชร์ไฟล์ แล้วก็จะมีพอร์ต WAN หนึ่งพอร์ต พอร์ต LAN สี่ พอร์ตนะครับ เป็นกิกะบิตทั้งหมด ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ซึ่งถูกอัปเกรดมาโดยใช้หัวใจหลักเป็น ซี พี ยู จาก Qualcomm แล้วก็อัปเกรดแรมเป็น ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ทำให้จ่ายสัญญาณ Wi-Fi แบบ Dual Band ได้ความเร็วมากถึง AX สามพัน นะครับ ซึ่งย่านความถี่ สองจุดสี่จี เขาสามารถเร็วได้มากสุดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะบิต per sec แล้วก็ย่านความถี่ ห้าจี เขาสามารถเร็วได้มากสุดถึง สองพันสี่ร้อยสอง เมกะบิต per sec เลยนะครับผม แล้วก็รองรับเทคโนโลยี OneMesh ของ TP-Link ด้วยนะครับสำหรับการตั้งค่าเริ่มใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบสายไฟมันก่อน คราวนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Tether แล้วก็เลือก Router เลือกเป็น Wireless Router แล้วก็กดเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะเอาสายแลนจากโมเด็มนะครับผม เอามาต่อที่พอร์ต WAN ของเราเตอร์นะครับ ที่เป็นพอร์ตสีฟ้า จากนั้นเราก็เปิดเราเตอร์ได้เลย ตรงนี้เราก็รอจนกว่าไฟบอกสถานะมันจะติดขึ้นมาครบนะครับผม คราวนี้เราต้องย้ายมือถือไปเชื่อมต่อ Wi-Fi จาก TP-Link AX ห้าห้า แทนนะครับ และส่วนของ Password Wi-Fi เราดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เรากลับมาที่แอปพลิเคชัน Tether นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไปมันก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับผม คราวนี้มันเจอละว่าเป็น Archer AX ห้าห้า แล้วก็กดเลือกเข้าไป ตรงนี้หลังจากเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องมาตั้งรหัสผ่าน ในขั้นตอนนี้เขาก็จะให้เราใส่ชื่อ เอส เอส ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยเขาใช้ฟีเจอร์ของ Smart Connect ทางเราเตอร์เนี่ยเขาจะปรับให้เองนะครับว่าอุปกรณ์นี้เชื่อมต่อ สองจุดสี่จี อุปกรณ์นี้เชื่อมต่อ ห้าจี ตรงนี้จะสังเกตว่าทั้ง สองจุดสี่จี ถึง ห้าจี นะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ไอ ดี เดียวกันเลย ตัวเราเตอร์มันจะเลือกให้เองนะครับผม คราวนี้ผมก็จะกลับเข้าไปเชื่อมต่อที่ Archer AX ห้าห้า นะครับ แค่นี้เองติดตั้งง่ายๆเรียบร้อยเหมือนกับแค่ next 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 ไปเท่านั้นเองนะครับผมที่มือถือเครื่องนี้ผมก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ปกติแล้วนะครับผม คราวนี้เรามาทดสอบความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันนะครับเจ้าตัว TP-Link Archer AX ห้าสิบห้า เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Beamforming ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เอาไว้ขยายสัญญาณไปให้ตัวอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ ซึ่งเป็นการขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมมากขึ้น ซึ่งผมจะทดสอบให้ดูกับ iPad Air สี่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi หก ผมทดสอบการทำงานมาแล้วที่ระยะ สาม เมตร แล้วก็ระยะ ห้า เมตร มีกำแพง หนึ่ง ชั้น ระยะ เจ็ด เมตร มีกำแพง สอง ชั้น แล้วก็ระยะ สิบ เมตร กำแพง สาม ชั้นนะครับผม ผลที่ได้จะเป็นไปตามกราฟนี้เลยนะครับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของผมจะอยู่ที่ดาวน์โหลด ห้าร้อย เมกะบิต per sec อัปโหลด ห้าร้อย เมกะบิต per sec เราจะเห็นว่าระยะทางที่ไกลขึ้นพร้อมกับมีสิ่งกีดขวาง ก็จะทำให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตลดลง ซึ่งตรงนี้เป็นปกติของ Wi-Fi อยู่แล้ว แต่เป็นที่สังเกตว่าลำดับที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยความเร็วอินเทอร์เน็ตมันตกลงมาแค่นิดเดียวเองนะครับผม ที่เป็นแบบนี้ผมเห็นว่ามาจากสาเหตุ สอง ประการนะครับ ประการแรกก็คือมันน่าจะอยู่ในช่วงของสัญญาณ ห้าจี อยู่ ประการที่ สอง ก็คือตัว TP-Link Archer AX ห้าสิบห้า เนี่ยเขาสามารถรองรับความเร็วที่สัญญาณ ห้าจี ได้ถึง สองพันสี่ร้อยสอง เมกะบิต per sec สัญญาณอินเทอร์เน็ตผมมีแค่ ห้าร้อย เมกะบิต per sec เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถของตัวเราเตอร์เนี่ยมันเลยเกินอยู่แล้วนะครับผม ความเร็วอินเทอร์เน็ตมันก็เลยไม่ตกลงไปเยอะ แล้วก็ที่ระยะ สิบ เมตร กำแพง สาม ชั้น ผมคาดว่าเขาสวิตช์มาไปใช้สัญญาณของ สองจุดสี่จี แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยมันก็เลยตกลงมาเหลือแค่นี้ แต่ว่าก็จะเป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เรายังใช้งานได้เป็นปกติอยู่เลยนะครับผม จากการที่ผมสังเกตการทำงานของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ระบบ Smart Connect ที่มี เอส เอส ไอ ดี เดียวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเดินข้ามไปที่เกินกว่าระยะของสัญญาณ ห้าจี จะรับได้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น สองจุดสี่จี เอง แล้วก็ตอนกลับมาเนี่ย มันต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะกลับเป็น ห้าจี ให้นะครับผม ตอนนี้ผมเอาตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็น TP-Link RE สามศูนย์ห้า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อใหม่กับเราเตอร์ที่เป็น Archer AX ห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูที่หน้าจอเนี่ย เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ OneMesh ให้เลยนะครับผม คราวนี้เราก็ป้อนรหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่เครือข่าย ห้าจี ก็เหมือนกันนะครับ เอส เอส ไอ ดี ที่ได้มาจากตัวขยายสัญญาณตัวนี้ จะใช้ เอส เอส ไอ ดี เดียวกันกับของเราเตอร์หลักที่เป็น AX ห้าสิบห้า เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อเป็นแบบ OneMesh แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าทั้ง สองจุดสี่จี ทั้ง ห้าจี เนี่ยจะเป็น เอส เอส ไอ ดี เดียวกันเลย ตอนที่เราค้นหาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เราก็จะเห็นแค่ เอส เอส ไอ ดี เดียวเป็น Archer AX ห้าสิบห้า นะครับผม ไม่ว่าจะมาจากเราเตอร์หลักหรือว่ามาจากตัวกระจายสัญญาณสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่า OneMesh คืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ OneMesh เป็นเทคโนโลยี Mesh WiFi ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของอุปกรณ์ OneMesh ในแบรนด์ของ TP-Link นะครับ เทคโนโลยี Mesh WiFi เนี่ยเขายังไม่มีมาตรฐานกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่างแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนา Mesh WiFi ของตัวเอง แล้วก็เฉพาะอุปกรณ์ของ TP-Link ที่รองรับ OneMesh ถึงจะเชื่อมต่อกันแบบ Mesh WiFi ที่ใช้ OneMesh ได้นะครับ ซึ่งความต่างระหว่างการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi Extender Mode ธรรมดากับการเชื่อมต่อเป็นแบบ OneMesh นะครับ ก็คือเขาก็จะใช้ เอส เอส ไอ ดี เดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินข้ามพื้นที่กันระหว่างเราเตอร์กับตัวกระจายสัญญาณนะครับ สัญญาณ Wi-Fi จะไม่มีการหลุดแล้วก็ต่อใหม่เลย แล้วก็ทุกโหนดใน OneMesh ก็จะทำหน้าที่เป็นเสมือนเราเตอร์ตัวเดียวกันเลยนะครับ ทำให้เราบริหารจัดการได้ง่าย ผมก็สรุปข้อดีของ OneMesh มาตามนี้นะครับ ข้อแรกก็คือว่าเขาจะเป็นตัวที่ขจัดจุดอับสัญญาณ Wi-Fi ได้ ซึ่งเขาก็จะช่วยเพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตในจุดที่สัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์หลักเนี่ยเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเขาก็จะช่วยให้สัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมทั้งบ้าน โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหาสัญญาณบ่อยๆนะครับแล้วก็ข้อ สอง อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับ เขาก็จะมี เอส เอส ไอ ดี แค่ชื่อเดียว ไม่ว่าจะมีตัวกระจายสัญญาณกี่ตัวที่มาต่อเป็น OneMesh เดียวกัน โดยที่เขาจะเลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเราไปที่อุปกรณ์ที่สัญญาณ Wi-Fi ดีที่สุดให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ข้อ สาม เขาก็จะช่วยคงความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรา โดยที่ OneMesh เขาก็จะเลือกเส้นทางที่มีความเร็วเชื่อมต่อเร็วที่สุดให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ข้อ สี่ ก็คือบริหารจัดการง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโหนดลดโหนดเนี่ยแล้วก็จัดการผ่านแอปพลิเคชัน Tether ได้เลย อย่างที่ผมทำตะกี้นะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองในการเพิ่มตัวกระจายสัญญาณตัวนี้เข้าไปใน OneMesh นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ โดยที่ผมจะดาวน์โหลดไฟล์ขนาด สิบ กิกะไบต์มาจากแคลิฟอร์เนีย ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามไปไกลๆเลย เราเตอร์หลักผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว เอ เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ตัวกระจายสัญญาณอยู่ตรงข้างบ้านตรงนี้นะครับ ผมเดินมาตรงนี้เนี่ยมันก็ยังดาวน์โหลดได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวพอลองเดินย้อนกลับไปดูนะครับ จากตำแหน่งตรงนู้นที่ผมไปยืนนะครับ ห่างจากเราเตอร์หลักประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ แล้วก็ห่างจากตัวกระจายสัญญาณประมาณ สิบห้า เมตรนะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นที่หน้าจอมือถือนะครับว่าตรงดาวน์โหลดเนี่ยมันไม่มีสะดุดเลยนะครับผม แล้วผมมีเทคนิคมาฝากสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เราเตอร์ของ TP-Link โดยเฉพาะรุ่น Archer นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเตอร์ของเพื่อนๆยังไม่มีฟังก์ชัน OneMesh นะครับ เราลองไปตรวจสอบที่ Website ของ TP-Link แล้วก็ไปดูที่เฟิร์มแวร์ของเราเตอร์รุ่นนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีเฟิร์มแวร์ที่เป็นเวอร์ชันของ OneMesh มาให้โหลดนะครับ เพื่อนๆก็อัพไปเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะซื้อตัวกระจายสัญญาณที่รองรับ OneMesh มาใช้ร่วมกันได้เลยนะครับซึ่งนอกจากนี้เจ้าตัว TP-Link Archer เอ เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะครับ เขายัง support ทุกฟีเจอร์ของ Wi-Fi หก โดยเฉพาะ OFDMA แบบ Ultra Low Latency ซึ่งก็จะช่วยให้การรับส่งข้อมูลเร็วแล้วก็ดีกว่าเดิมถึง สี่ เท่า แล้วก็ลดเวลาที่ใช้ในการตอบกลับข้อมูลได้ถึง เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขายังมีฟีเจอร์ Home Shield ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในบ้านรวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที แค่เรากดสแกนทีเดียวก็จะช่วยป้องกันได้ครอบคลุมทั้งบ้านแล้วนะครับ มันก็จะช่วยบอกว่าตรงไหนที่มีความเสี่ยงบ้าง อย่างเช่น ความยากรหัสผ่านเนี่ยง่ายไปไหม เฟิร์มแวร์เวอร์ชันเนี่ยต้องอัปเดตหรือเปล่าอย่างนี้นะครับผม หลังจากที่อัปเดตเราก็กดสแกนอีกทีหนึ่ง มันก็จะช่วยสแกนความปลอดภัยของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวนี้ทั้งหมดให้เลยนะครับผม แล้วนอกจากนั้นเขายังมี Parental Control ที่ช่วยกำหนดเวลาการใช้งานอินเทอร์เน็ตของลูกหลานในบ้านนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นเราบล็อกการใช้งานอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ สี่ทุ่มถึง เจ็ดโมงเช้าไม่ให้เขาใช้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะให้มันกรองเนื้อหาโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับผม อย่างเช่นเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ การพนันเพศศึกษา การสื่อสารออนไลน์ มันก็จะกรองให้โดยอัตโนมัติสำหรับอุปกรณ์ที่ลูกเราใช้นะครับผม ทั้งนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของตัว TP-Link Archer เอ เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ในคำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็สำหรับตัวผมเองเดี๋ยวผมจะไปลองดูว่าตรงมุมบ้านตรงนู้นนะครับ มันยังอับสัญญาณอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปหาตัวกระจายสัญญาณที่ใช้ OneMesh ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปติดอยู่แถวๆนั้น เพื่อให้มันกระจายสัญญาณครอบคลุมได้ทั้งบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ